สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกท่านครับ พบกับผมนายแรมโบ้ในเกม Last Day on Earth นะครับ ตอนนี้ก็เหลือเวลา กิจกรรมนะครับประมาณ 8 ชั่วโมงกับ 12 นาทีเนาะ วันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วสำหรับกิจกรรมการล่าครับ ขนของกลับก่อน ไม่มีงานเลี้ยงไหนไม่มีวันเลิกลานะ อันนี้ก็เป็นของเหลือ เป็นวันสุดท้ายแล้ว ทำถึงเลเวลไหนกันบ้างเลย คอมเมนต์กันมาได้นะ เดี๋ยวใส่ปลา แล้วก็ ปลาเทรา โอ้โห ขาดนิดเดียวเอง ขาดประมาณ ไม่ถึง200อ่ะจะได้ถึงเลเวล51เนาะ ก็โอเคครับไม่ใช่ปัญหา ก็ถือว่ายังได้อีก500โทเค็นเนาะ โอเคเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันวันสุดท้ายแล้ว อันนี้ไม่รีนะสรุปไม่รีอะ แต่เดี๋ยวอันนี้ผมจะเอาก็คืออันนี้นะครับ แล้วก็อิฐแดง อันนี้ผมก็เอานะ เหลืออยู่ 1,250 ใช่ไหม เอาเลยเอากระเป๋าดำด้วยแล้วกันนะ เอาเป็นอันนี้แล้วกันนะ โหเหลือ750เลยเหรอ เอาเลยดีวะ เอาอันนี้แล้วกันนะ เอาอะไรอีกดี ผมไม่มีอะไรต้องใช้แล้วไง เอาอันนี้แล้วกันแล้วก็ ปิดที่ทองแดงแล้วกันนะ โอเคครับเดี๋ยวกลับไปดูบทสรุปนะเอานี่ นะครับเหลือ8ชั่วโมง10นาทีนะ ผมก็ใช้เทคนิคอย่างที่บอกเห็นไหมครับก็คือปันส่วนผมก็เหลือ30นะแล้วก็เหมือนเดิมยังไม่เติมอะไรเลย จากเล่นมา5ปีเนาะ125บาทเหมือนเดิม ดังนั้นผมไม่ได้มีการซื้อของเพื่อเติมยัดนะ ผมก็จบอยู่ที่ประมาณ51อะประมาณนั้น51แต่ยังไม่ทันขึ้น52อะขาดประมาณ100กว่าแต้ม เดี๋ยวไปดูบทสรุปกันที่บ้านผมแล้วกันครับว่ากิจกรรมการล่าเนี่ย ผมได้อะไรบ้างครับเอาละครับตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็บทสรุปทั้งหมดของที่ผมได้นะครับ เนี่ยประมาณนี้ ก็คือลูกหมาร็อตไวเลอร์ระดับ3นะเรียกระดับ3แล้วกัน8ตัว ลูกหมาไซบีเรียนฮัสกี้นะครับ หรือที่เขาเขียนสั้นๆว่าลูกหมาฮัสกี้ผมได้มา5ตัวแล้วก็ ลูกหมาเชฟเพิร์ด1ตัว กระปุกเกียร์รถ ATV 1นะครับ แผงเย็บปัก1พิมพ์เขียวโมดูลโดรนนะครับ1แล้วก็แท่งทองแดงเครื่องควบคุม3นะครับแล้วก็กระเป๋าดำสารขัดผมก็เหลือตั้ง38อ่ะส่วนอาวุธนี่ก็อยู่ตรงนี้นะ นี่อาวุธ ใช้สูตรของผมผมว่าน่าจะประหยัดสุดแล้วนะ ก็คือเนี่ยใช้ประมาณ2เล่มแล้วก็ หน้าไม้อันล่าหมีได้ตั้ง27ตัว หมีมันใส่วันละ4เอง4 5 20 4 6 24ได้ตั้ง6วันน่ะถ้าใช้สูตรนี้นะ สำหรับหมีนะครับ แล้วก็อิฐแดงของเก่ามีอยู่9ก้อนก็ได้มา8นะ อันนี้ผมใช้อัพไปแล้วผมเลยจำไม่ได้ด้วยสิแต่ว่าก็ตีว่าผมแลกไม่แน่ใจว่า7หรือ8วันนะก็ตีว่า40แผ่นแล้วกัน แล้วก็อันนี้ผมเพิ่งมาแลกประมาณ น่าจะ4วันสุดท้าย โอเค โอ้โหอยู่ตรงนั้นเลยเหรอ เดี๋ยวผมตั้งมั่วๆไว้ก่อนแล้วกัน ตั้งไว้ ตรงนี้ โอเค ตั้งไว้มั่วๆไปก่อนเนาะ ไม่ต้องให้มันสวยงามก่อนโอเคใช้ได้ อันนี้ก็เหลือเป็นเศษๆเนาะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาลุ้นพิมพ์เขียวโดรนกันนะ ฮะ สีขาวเหรอ คืออะไรอ่ะ ส่วนดัดแปลงอาวุธใหม่ คืออะไรครับ เดี๋ยวแป๊บนึงผมเอาสารขัดทิ้งไว้ เล่นอย่างนี้กันเลยเหรอวะ โอ้โห ดูดิผู้รอดชีวิต แบตอะไรของมันนะเนี่ย แบตเตอรี่ขนาดใหญ่เหรอ อย่าหาว่าผมอย่างง้นอย่างนี้นะ ผมพอทำกิจกรรมเสร็จหมดอะ ผมก็แวะไปดูตามช่องต่างๆ ผมไม่แน่ใจว่าของคุณน้องเลยแล้วกันอ่ะ ของคุณน้องได้อันนี้หรือเปล่ากระสุนเผาไหม้อ่ะ การโจมตีของโดรนมีโอกาสเผาไหม้ศัตรู ให้ลุกไหม้ น่าจะอันนี้มั้ง ไอผมก็นึกว่ามันจะให้เหมือนกันหมดอ่ะหรือไม่งั้นก็อันนี้หรือเปล่ากระสุนทะลวงเกราะ กระสุนระเบิด อันนี้คือทำให้ศัตรูเลือดออกนะ โอ้โห เกมให้ผมสีขาวว่ะผู้รอดชีวิต สุดว่ะอ่ะโอเคในเมื่อมันจะจบฤดูกาลแล้วนะก็ไม่รู้ว่าแต่ละท่านเนี่ย ถึงเลเวลไหนแล้วดูของผมดิ นี่ขนาดขี้เกียจทำไอ้ 1,500 แต้มเนี่ยอยู่ที่เลเวล150แล้ว เพราะว่าช่วงนี้มันน่าเบื่อครับ ป่าโอ๊กก็คือมีทั้งหมูป่ามีทั้งหมาจิ้งจอกแบบ quest อะ บางครั้งถ้าเราตีมันอาจจะไม่ได้เนื้อเลยเหมือนกวางก็ล่าได้แค่ชิ้นเดียวผมเลยขี้เกียจทำอะถ้าจะไปก็คือไปตัดไม้แอสที่ ป่าหนองน้ำแต่ผมก็ใช้พวกเศษเหล็กใช้พวกแผ่นไม้จนเกลี้ยงบ้านอะ เนี่ยตัวบ้านก็ ที่นับคร่าวๆนะต้องทำอิฐแดงประมาณ580ก้อนอ่ะ ส่วนแผ่นเหล็กกล้าที่จะต้องทำพื้นแล้วก็ไล่อัพเนี่ยไอ้พวกผนังสีขาวเนี่ยก็ใกล้ๆกันครับ ขาดแค่นั้นแหละ อิฐแดงอ่ะยากแน่นอนครับ อย่าสร้างบ้านใหญ่นะเอาโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดของกันครับว่าผมเหลืออะไรบ้างนะ เสบียงเอาไว้เริ่มต้นสำหรับฤดูกาลใหม่ครับ เดี๋ยวผมขอจัดของแป๊บนึงอ่ะเอาละครับก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเนาะในการจัดของ เรามาลุ้นไปด้วยกันนะว่าผมจะได้อะไรบ้างครับ แต่เดี๋ยวเปิด2ลังนี้ก่อนแล้วกันนะ ค้อน คาตานะนะครับ เดี๋ยวปิดหน้าจอนี้เอาแค่นี้พอ ปืนพกนะครับ ท่อแป๊บ ลูกซอง ปืนพกอีกแล้ว คาตานะ มาเชเต้ตะบองไปเรื่อยนะครับลูกซอง ค้อนมาเชเต้ค้อนมาเชเต้ ปืนพกนะครับ ท่อแป๊บเหล็กมาเชเต้คาตานะ ตะบองไปเรื่อยครับ คาตานะอีกแล้วเหรอลูกซอง คาตานะ คาตานะไม่มี M16 เลยเหรอคาตานะ ฮะปืนพก ฮะ เฮ้ยเอาจริงดิ นี่ของผมได้แค่นี้จริงเหรอ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาผมไปโรงพยาบาลไงเลยไม่ค่อยได้แลกอ่ะ มันก็ ผมน่าจะ แวะแลกนิดๆหน่อยๆอ่ะ มันก็ได้ไม่เยอะ แต่ไม่มีของดีเลยเหรอ ใจร้ายจังเอาเนี่ยก็ประมาณนี้เนาะ ปืนพก5กระบอกแล้วก็ลูกซอง3กระบอกตะบองใบเลื่อย3ค้อน2มาเชเต้3นะครับแล้วก็มาเชเต้4นะครับ แล้วก็คาตานะ6ท่อแป๊บเหล็ก2บวกกับตรงนี้ คาตานะอีก1ก็เป็น คาตานะ7แล้วก็ค้อน3นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปถิ่นฐาน2ไปสุ่ม ตัวละคร100ใบกันครับ เอาละครับตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ถิ่นฐาน2นะครับ โอ้อีก24 นาทีเนาะ ผมก็เนี่ยหลับหลับตื่นตื่น เบลอยาจนมันแบบว่าเลยเวลาทุกครั้งผมจะ รีการปล้นอยู่ที่ประมาณ 7-8 โมงเช้าแต่ปัจจุบันนี้ก็คือจะเข้าเที่ยงคืน ช่วงป่วยก็คือไม่ได้เข้ามากดเลยเพราะว่าหลับด้วยยานี่แหละ ก็เลยเสียโอกาสไปน่าจะประมาณถ้าเทียบก็ 5-6 วัน ก็เอาไปคูณ 19 ดูเท่าไหร่อ่ะ แต่ก็นี่ครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ100 ใบแล้วกันเนาะ100 ใบเพราะว่าเขาการันตีว่า ใน100 ใบจะออกตัวสีส้มหรือว่าสีทอง อ่ะเอาแค่นี้แล้วกันแต่สำหรับผมผมต้องการเพียงแค่คอนเนอร์นะครับ ตัวเดียวผมขอตัวเดียวเลยแล้วก็ค่อยๆอัพไปจนเขาเลเวลตัน ผมว่าสนุกแน่ ถ้าให้ดีก็ได้มาวริกด้วยก็เอาได้3 ใบ อ่ะ มาลุ้นกันครับว่าผมจะได้ไหม เอาวะ โอ้โห เอาใจผู้ป่วยนะเฮ้ยเฮ้ยมาแล้วครับผมมาแล้ว คอนเนอร์ผมได้แล้วครับ <laughs> สะสมไว้นะให้ครบ100 ครั้งอ่ะ โอ้ยตายแล้ว อารมณ์เสียด้วยแบบว่าอะไรสรุปผลประกอบการนะพูดอะไรบางเรื่องยังผิดผิดถูกถูกเลยช่วงนี้เบลอยาไปหมดแล้วอะ ไม่รู้ว่าจะเป็นแบบเอ็นอักเสบเรื้อรังไหมเนี่ย เดินได้แล้วแต่ว่าลงน้ำหนักเท้าไม่ได้อะ เอาโอเคยังมีเรื่องให้ใจชื้นครับมาแล้วครับคอนเนอร์ ตัวอื่นล่ะมีไหมตัวอื่น อือหือผมเห็นแล้ว เจ้าหน้าที่เมอร์ฟี่ ผมว่ามาเวริกอ่ะเป็นตัวที่ออกยากไม่ต่างจากรัสแน่เลย จริงด้วย โอ้โหต้อง เกือบ2 ฤดูกาลคิดดูแล้วกัน แต่ไม่เป็นไรครับ ผมได้คอนเนอร์ โอเคเดี๋ยวอัพเป็นทักเกอร์กับ คริสนี่ไม่พอ อัพคริสก่อนแล้วกันครับ กดแช่ไปเลยโอเค โอ้โหเลเวล59 66,605 นะ ความเสียหายเป็น452เกราะ129เป็น2,714นะครับโชคบวก1หลบหลีกก็ 14.9% นะคิดดูแล้วกัน แม่นยำ 90% เลยนะ โอ้โหโหดอะ ทีนี้ก็ถึงคราวลูกพี่ผมนะ ตัวทำ damage ผมเลย ไปครับทักเกอร์ โอเค โอ้โห เดี๋ยวมาอ่านตรงนี้ดีกว่า พลังชีวิตก็ 55,105 นะครับความเสียหายก็ตามที่ผมคาดเอาไว้นะ 1,371 นะครับอัตราจู่โจม 10 เกราะเห็นไหม585 โอกาสตีครินะครับผมว่ามันน่าจะติดคริดีกว่า 7.5% นะครับตัวคูณคริก็คือคูณ 3 ความแม่นยำ 90% ดูหลบหลีกก็สิ 2% นี่โชค 150 นะ เนี่ยเรามาดูกับคริสเลย ต่างกันเยอะเลยเห็นไหม โอกาสติดคริของคริสเนี่ย 18.75% หลบหลีกเกือบ 15% ของทักเกอร์โอ้โหคนละเรื่องนะ ก็คือตีก็โดนเต็มๆอ่ะเอาไว้ง่ายทักเกอร์ ผมอยากได้คนนี้ ผมว่าช่วยได้เยอะแน่เนี่ย มาวริกเนี่ย น่าจะเป็นโจทย์ที่ยากที่สุดสำหรับผมนะเผลอๆคอนเนอร์อัพจนเต็มแล้วก็น่าจะยังไม่ได้อะ ไปครับพระเอกของเรา รอนายนานมากเลยนะคอนเนอร์ โอเคเราจะยังไม่ดูตรงนี้นะ อย่าเพิ่งตกใจนะว่าเอ้ยทำไมเลือดน้อยกว่าคริส มันจะเริ่มแซงกันตอนประมาณเลเวล50กว่า ไอตัวนี้นะ ตัวนี้โหดผมบอกให้ เลือดเยอะแต่ว่า ตีพลาดก็บ่อยนะ คอนเนอร์เนี่ย อะไรอ่ะ เอาทำไมอ่ะ สงสัยผมกดผิดนะหลุดออกไปนิดนึง เนี่ยเห็นไหม เริ่มขึ้นครั้งหนึ่งประมาณ 5,000 กว่าแล้ว เดี๋ยวผมขอดูคริสนิดนึง ถ้าให้คริสเพิ่มเหรอตีว่า70ใช่ไหม70ก็เหลือให้ คอนเนอร์อีก70โอเคพอผมเอาคริสก่อนแล้วกันเนาะจะได้เวลตันเลย โอเคครับคริสเวลตันนะครับ เรามาดูกันพลังชีวิต 72,933 นะครับ ความเสียหายเป็น 477 อัตราจู่โจม 70 เกราะ 3,081 นะครับ โอกาสติดคลิก็ 20% ตัวคูณคลิ 1.5 นะ แม่นยำ 90% หลบหลีก 15% โชคก็ยังคงเป็น 105 โชคก็คือโอกาสที่จะหลบหลีกอะหรือว่าซอมบี้ตีพลาด ตีเบาลงอะไรประมาณนี้เนี่ยมันก็ประมาณนี้ความหมายของมันนะ แต่ของทักเกอร์นี่คือ โชคเขาดีกว่า อ่ะ เดี๋ยวเรามาเพิ่มของ คอนเนอร์นะครับ เรามีบั้งอเนกประสงค์นะ โอเค คอนเนอร์ในระดับ เลเวล 56 นะครับ ก็จะเป็นพลังชีวิต 68,989 ความเสียหาย 335 นะครับ อัตราจู่โจม 70 เกราะ 1,500 เองเห็นไหม โอกาสติดครินะครับ 6.25% ตัวคูณคริ 1.6 นะครับ ความแม่นยำ 80 เห็นไหม น้อยกว่าเพื่อนเลย หลบหลีก 1.9% เห็นไหมครับ หลบหลีก 1.9% ไม่ใช่ 19% นะ พูดง่ายๆว่า ซอมบี้ตบมายังไงคอนเนอร์ก็โดนเต็มๆอ่ะ น่าสงสาร <laughs> คอนเนอร์เนี่ย อาศัยว่าเขาเลือดเยอะ เลือดอ่ะผมเดานะ ว่าอาจจะเริ่มแซงคริสก็น่าจะตอนเลเวลประมาณ 57 58 อ่ะ อาจจะเพิ่มครั้งหนึ่ง 6-7 พันอะไรประมาณนี้ ก็เหลืออีก 4 เลเวลนะ เวลจะตัน เหมือนผมเคยเห็นของต่างชาติอ่ะ แต่ไม่รู้ว่าปัจจุบันเนี่ย เขาลดลงมาแล้วหรือเปล่านะ ตอนนั้นผมเห็นรู้สึกว่าไม่แน่ใจว่า 100,000 ไหม แสนนิดๆอ่ะ แล้วหลังจากนั้นถูกปรับลงมาเหลือ 99,000 กว่าๆก็ถือว่าเยอะกว่าคริสก็ ของคริสนี่ก็คือประมาณ 72,000 น่าลุยไหม น่าลุยเนาะแต่ว่าของผม มันจะรีเวลาแล้วอะซึ่งก็อันนี้อ่ะเป็นเทคนิคสำหรับคนที่ยังไม่เคยเข้ามาดูเข้ามาติดตามอะไรแบบนี้อาจจะแค่เข้ามาส่องมาดูข้อมูลเนาะ ก็เดี๋ยวพอฤดูกาลมันเหลือ1วันกับ7ชั่วโมงใช่ไหม แล้วมันจะเสร็จสิ้นแล้วก็จะเปลี่ยนเป็นฤดูกาลที่58คุณก็ไปเปิดเวลาไว้ตามสถานที่ที่คุณเล่นได้อะ แล้วคุณก็ไม่ต้องเข้าไปเล่นครับเพราะว่ากิจเสบียงมันไม่ได้ดีอะ แต่ถ้าถามว่าผมได้อะไรใช่ไหมรอบนี้ ผมว่าคุ้มอยู่ครับ กิจเสบียงผมได้อาก้านะถ้าจะไม่ผิดอาก้ากระบอกหนึ่ง แล้วก็เป็น บัตรน้ำเงิน ไม่แน่ใจว่า1หรือ2ใบนะ แล้วก็สกา แล้วก็บัตรสารวัตรสอบสวนเนี่ยน่าจะได้อยู่3ใบ แล้วก็อีก1ใบนี่ก็คือในงานการล่าไงกิจกรรมการล่านะ VSS น่าจะได้1ใบแล้วก็เนี่ยบัตรเขียวใบนึงผมก็ทำบ้างไม่ทำบ้างครับเดี๋ยวนี้กิจเสบียง น่าจะเคยเห็นกันแล้วเนาะกิจเสบียงผมก็คือเต็มๆอ่ะ เกมก็คือยิ่งเราเล่นเยอะบางอย่างเขาก็ไม่ให้ครับเหมือนเขารู้ว่าเราของดีเยอะ คิดง่ายๆอ่ะ ก็ ของช่องอื่นนะเปิดพิมพ์เขียวผมเห็นได้พิมพ์เขียวน้ำเงินกัน ก็เนี่ยว่างๆก็แวะไปช่วยดูช่องคุณน้องเนี่ยแหละก็เห็นน่าจะเป็นกระสุนที่ดีอ่ะ เห็นแวบๆนะแต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นกระสุนอะไร ของผมไม่มี <laughs> คำว่าจะได้เหมือนคนอื่นเขานะจะได้เอามาแต่งให้ดู แต่ก็ไม่เป็นไรครับกล่องก็ประมาณ5ฤดูกาลทั้งหมด50กล่องคิดง่ายๆว่าผมมีปืน เจาะเกราะประมาณ2ลังเต็มแล้ว ก็คือเป็นการ ปรับวิธีการเล่นในการสะสมปืนนั่นเอง ก็ เพิ่งไปดูมานะก่อนที่จะมาอัดอันนี้ก็ไม่ได้โกรธอะไรคุณน้องหรอก ก็คือนึกถึงสมัยตอนเป็นทหารเนี่ย สมัยนั้นเรายังไม่รู้จักนะโรคแพนิคเนี่ย ก็มีทั้งลมบ้าหมูแล้วก็แพนิค ตอนเวลาที่แบบเราเล่าอ่ะเล่าเรื่องว่าแบบว่าการสับเปลี่ยนกำลังพลแล้วก็ โดนนะ เหตุการณ์ชายแดนใต้แบบนี้โดนโจมตีก็ถึงขั้นแบบคล้ายๆหน่วยล่า ก็คือเอาหัวของทหารไปแล้วก็วางระเบิด ก็เป็นทหารที่มาสับเปลี่ยนกำลังพลแล้วก็แวะพักในค่ายก็พูดคุยกันสนุกอ่ะ เป็นทหารภูมิภาคอื่นไม่ใช่ภาคใต้แล้วกันเอาบอกตรงก็ภาคอีสานนี่แหละส่งลงมาสับเปลี่ยนกำลังพลนะ ก็คุยกันหยอกล้อกันทั่วไปอ่ะประมาณว่าอ้าวเดี๋ยวปลดประจำการเดี๋ยวไป พาไปตกปลาที่ภาคใต้ที่บ้านผมอะไรประมาณนี้นะ ก็ตัวแตกไป โดนฆ่าโดนล่าเป็นขบวนการอ่ะเอาง่ายๆเลยอ่ะผมเล่าแค่นี้กันเดี๋ยวจะซวยนะ ส่วนทีนี้ไอ้พวกน้องๆที่แบบเข้ามาฝึกนะ สมัยนั้นเราไม่รู้ไงไอ้แพนิคนี่มันคืออะไรอ่ะ <laughs> ก็เหมือนแบบเขาจู่ๆแบบเกร็งขึ้นมาชักเกร็งแล้วก็แบบตัวซีดอ่ะตัวเย็นสั่นเลย ไอ้เราก็นึกว่าเฮ้ยมันแนวคุณไสยไปวะโดนของโดนอะไรไปวะเพราะว่ามีอยู่อีกผัดหนึ่ง เขาเคยบ่นอ่ะก่อนหน้าจะเป็นไอ้น้องที่เป็นแพนิคเนี่ย ว่าโดนของมาบ้างอะไรบ้างก็คือบางครั้งอ่ะเราก็ต้องคอยตรวจดูนะว่าทหารนะแนวประมาณว่าโกหกไหมเพื่อให้เราทำเรื่องแบบว่า เขาไม่มีประสิทธิภาพอ่ะร่างกายเขาอ่อนแอก็ทำเรื่องส่งกลับบ้านอะไรประมาณนี้จริงๆมันมีนะแต่ข่าวเขาไม่ออกผมก็ไม่อยากพูดเยอะเพราะว่าสาบานเอาไว้ต่อหน้าธงชัยเฉลิมพลว่าจะไม่พูดหรือว่าเปิดเผยความลับราชการอะไรเยอะเกิน แต่ก็เอ็นดูน้องเขาอะ พอไป <laughs> ก็ถือว่าได้ประโยชน์จากน้องเขาอย่าง คลิปหนึ่ง3 บาทเองเหรอวะ <laughs> อยากขาหายไวๆอ่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะลงคลิปแบบว่าวางอวนวางอะไรให้ดู แต่ไม่ได้ไปขิงอะไรนะ แต่คือทำมาหากินนะบางครั้งมันก็ได้บางวันอ่ะ700-800เป็นพันก็มีต่อวันอ่ะแต่บางวันไม่ได้เลยก็มีแบบว่าจู่ๆฝนตกกุ้งหนีหรือว่าปลามันหนีลงน้ำลึกอะไรประมาณนี้หรือว่าปลาชนิดอื่นที่ไม่มีราคาเข้ามาอะไรแบบนี้ ก็เลยไปบอก อย่าเข้าใจผิดนะว่าไปขิงไปอะไรแบบนั้น ก็คือกลัวว่าถ้าเกิดเหตุการณ์เนาะ คุณน้องเขาไปอย่างเงี้ยก็อยากได้ตะโขงใช่ไหม ยังไงพี่ก็มองว่ามันคือ alligator ว่า alligator เนี่ยปากมันจะสั้นๆหน่อย ถ้าสั้นกว่านั้นน่ะจะเป็น caiman เขาจะเรียก caiman รู้สึกว่า alligator ฟันมันจะไม่ออกนอกปาก แต่ถ้าเป็นจระเข้ฟันมันจะออกนอกปากก็คือให้เห็นเขี้ยวอยู่นอกปากเลย แต่เกมมันแปลมาว่าตะโขงนะ ตะโขงก็ปากแหลมเหมือนกันเหมือนที่เคยบอกเอาไว้แล้วก็คุณน้องก็พูดแล้ว ก็ไม่ได้อะไรหรอกครับก็เอ็นดูอ่ะนึกถึงทหารที่แบบนั่งตัวสั่นอ่ะฐานใหม่อ่ะนั่งตัวสั่นตอนนั้นก็นึกขึ้นได้ มีอยู่2คน แล้วก็ก่อนหน้านั้นก็ล้มบ้าหมูแล้วก็ <laughs> จะเรียกว่ายังไงเหมือนพยายาม ทำทุกวิถีทางให้ตัวเองดูอ่อนแอแล้วก็ให้เรา ประเมินแล้วไปบอกผบ.ฝึกอ่ะให้เขียนแล้วก็ส่งเรื่องไปทางกองทัพแล้วก็ให้ส่งเขากลับบ้าน แล้วก็จะมีวิธีสืบของเรานะ พอเวลาแบบตอนไม่ฝึกนี่โอ้โหล่าเริงอวดดีอะไรอย่างดี เอาเราแค่นี้แล้วกัน คลิปนี้ก็ถือว่าบ่นๆแล้วก็ตอบไปเล็กๆน้อยๆเนาะ เป็นคลิปการสรุปผลประกอบการประจำฤดูกาลผมก็ได้แล้วนะคอนเนอร์ ถึงแม้ว่าเลือดยังน้อยกว่าคริสในปัจจุบันแต่เดี๋ยวผมจะลองลุยด่านต่างๆก่อนถ้าผ่านผมก็จะอัพมาให้ดูครับ คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้สวัสดีครับ